อยู่ที่สน.ทุ่งสองห้องค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางคุณธีรยุทธ์นะคะ คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรจะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน หลังจากที่ทางด้านของนายทักษิณชินวัตรนั้นได้ส่งให้ทนายความนั้นมาฟ้องหมิ่นประมาทคุณธีรยุทธ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวออยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศด้านหลังเลยค่ะ
สืบเนื่องจากกรณี
ค่ะคุณ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ยื่นเรื่องฟ้อง
สำหรับวันนี้นะคะ คุณธีรยุทธ์หรือนายธีรยุทธสุวรรณเกษรนะคะ ทนายความอิสระค่ะ จะมาพบพนักงานสอบสวนหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรค่ะ ได้ส่งทนายความมาแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากรณีที่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนที่ตรงบริเวณด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญ กล่าวอ้างว่านายทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยนั้นได้ร่วมการกระทำอันเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ โดยการแจ้งความในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของทางทนายความของนายทักษิณเนี่ยก็ได้เข้าแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้องแห่งนี้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของนายธีรยุทธ์เนี่ยจะต้องมาพบพนักงานสอบสวนที่สน.ทุ่งสองห้องแห่งนี้เนี่ยในวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก็ได้เกิดการเลื่อนค่ะ แล้วก็ได้มาพบพนักงานสอบสวนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชม ซึ่งทางด้านของตัวนายธีรยุทธ์เนี่ยจะมาพบพนักงานสอบสวนในเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้นะคะเห็นแจ้งว่าจะมาเพียงคนเดียว ซึ่งก็จะมาพบประมาณเวลา สิบนาฬิกา
นี่หมายเรียไปขีดคอแฟนน้ำร้อนไม่มี
ในระหว่างที่เรารอนายธีรยุทธ์กันอยู่นะคะ เดี๋ยวออยเนี่ยจะขอไล่เรียงเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ไล่เลียงเหตุการณ์นะคะ ที่ทางด้านของทางนายธีรยุทธ์เนี่ยได้ไปยื่นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะสั่งฟ้องนายทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะ ซึ่งในวันนั้นค่ะ ทางด้านของตัวนายธีรยุทธ์เนี่ยได้ไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งให้นายทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยหยุดใช้สิทธิเสรีภาพในการล้มล้างการปกครองค่ะ โดยมีการยกพฤติการทั้งหมด หก พฤติการนะคะ เข้าข่ายบ่อน เข้าข่ายเสาะกร่อนบ่อนทำลายได้รับพระราชทานอภัยโทษ แต่กลับฝ่าฝืนไม่ยอมรับโทษในพระบรมราชโองการ ครอบงำพรรคเพื่อไทยเพื่อประโยชน์ของตนเอง หวั่นปล่อยไว้เป็นมหันตภัยไม่อาจต้านได้ นี่คือสิ่งที่นายธีรยุทธนั้น ได้ยื่นให้กับทางด้านของทางศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนั้นนะคะ นายธีรยุทธค่ะขอให้ได้มีการวินิจฉัยสั่งให้นายทักษิณชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยเลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง ที่มีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ สี่สิบเก้า ซึ่งนายธีรยุทธเนี่ยบอกว่าตัวของเขาเนี่ยได้ใช้สิทธินะ
ที่ มา เรื่อง ความ ให้ ร้อง ที่ฟ้อง
ได้ใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดไปแล้ว แต่เมื่อครบกำหนด สิบห้า วัน คือในวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา อัยการสูงสุดเนี่ยไม่ได้มีการดำเนินการส่งคำร้องมาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจึงใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนมายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยมี หก พฤติการที่เข้าข่ายค่ะ คือหนึ่งเลย หลังจากที่นายทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษให้เหลือโทษจำคุก หนึ่ง ปี พบว่านายทักษิณได้ใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือในการสั่งรัฐบาลผ่านกระบวนการยุติธรรม กรมราชทัณฑ์ โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อเอื้อประโยชน์ไม่ให้ต้องรับโทษจำคุกอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียว โดยไปพักอยู่ที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ ข้อสอง นายทักษิณมีพฤติการฝักใฝ่คบหาร่วมคิดสมคบกับสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชา และควบคุมการบริหารของรัฐบาลผ่านพรรคเพื่อไทย โดยมีการเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ แก๊สธรรมชาติ แล้วก็ทรัพยากร
บริเวณด้านหน้า
ใต้ทะเล เขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทย กัมพูชาในลักษณะที่เอื้อ มาแล้วเหรอ อ่ะ ในลักษณะที่มีการเอื้อประโยชน์ให้กับทางกัมพูชาที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในพื้นที่ดังกล่าวเป็นอธิปไตยประเทศไทยของประเทศไทย แล้วก็สามคือนายทักษิณสั่งให้พรรคเพื่อไทยร่วมมือกับพรรคประชาชนเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ข้อสี่ นะคะ คือนายทักษิณมีพฤติการการเป็นเจ้าของในการครอบงำ
นะครับ
สั่งแทน
เกสรพร้อมกับกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับ
พรรค เพื่อไทยในการเจรจาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะนายธีรยุทธ์นะคะ พร้อมกับผู้สนับสนุนนะคะ ก็ได้เดินทางมาที่สน.ทุ่งสองห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีป้ายนะคะ เขียนบอกว่าคนแบบนี้จะสร้างความเจริญได้จริงหรืออย่าใช้อำนาจในการขัดขวางในการตรวจสอบของประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ฟ้องคนตรวจสอบแล้วสร้างความปรองดองได้อย่างไรนะคะ
พรุ่งนี้จะมารถเข้าออก
ให้เขาถ่ายภาพกันสักครู่นะครับ
อันนี้ก็เป็นประชาชนนะคะที่เดินทางมานะคะ
ให้กำลังใจก็มีป้ายหลากหลาย เลยนะครับที่มา
แล้วก็บอกว่าปรองดองไม่ใช่การปิดปากนะคะ
ถอยถอยถอยรถ
อ่าเดี๋ยวเราถอยแป๊บหนึ่งนะคะ รถมาเพราะว่าตรงนี้จะอยู่ตรงทางเข้าออกพอดีนะคะ
เข้าออก ดูแล้วหนึ่งคน เจ๊อ้อย
เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยไหม
เดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้หรือว่า
สัมภาษณ์เลยไหมคะ
ตรงนี้นะโอเค
เขียนไปแล้วนะฮะ
ไปเจ๊อ้อย
โอเค
อ๋อ
คอปเตอร์เดี๋ยวพี่พี่ฝากพี่ฝากไมค์ด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยว กำลังใจ เดี๋ยวสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนก่อนที่จะเข้าไปบริเวณด้านในนะครับ
ทียุทธยุทธไปหน้าโรงพัก
ได้ได้ได้ครับ
หน้าโรงพักเลยนะพี่
ไปด้านในหน้าโรงพัก
ด้านหน้าเลยค่ะ
ด้านหน้าด้านหน้าเลยนะคะ
ชัดเจนเลยค่ะ
รถของนายกธีรยุทธสุวรรณเกษรมารับทราบข้อกล่าวหากรณีที่
ตรงนี้ได้นะคะ
ไอ้ยืนบนได้ไม่เกะกะไง ยืนบนได้ไม่เกะกะอะปะ
แล้วแต่
น้องคอปเตอร์พี่ฝากไมค์หน่อยลูก
ไม่รถรถมันจะมาหรือเปล่า
เอางี้แล้วเขาเดี๋ยวพอระวังไฟกันนะ
ตรงนี้มัน แป๊บนึงนะคะ
ไม่รถมันจะมาเปล่า
เอาเอาข้างบนใช่ไหมจะได้เห็นป้ายโรงพัก
ใช่ครับได้เห็นป้ายโรงพักด้วยโอเคป่ะ
ดีดีดีไหมครับเอาเอาเห็นป้ายโรงพักด้วย
ได้ป่ะอย่างนี้ได้ป่ะ
หนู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 ดึงไปเลย
เชิญเชิญข้างบนครับ
หนูดึงหนูดึงนี้
ประชาชนด้านหลังครับ
เชิญข้างบน
มวลชนด้านหลัง
โอเค
ได้มาคำถาม
เดี๋ยวพี่ถามให้ โอเค
พี่มีมีไลฟ์สดกันหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถามให้ มีค่ะ
ของช่องอะไรฮะ
ของทิศทางไทยค่ะ
ไทยนิว
แล้วก็ไทยนิวรูมสี่สิบสี่ แล้วก็วันนิว
นิววัน
นิววันค่ะ
นิวันครับ แล้ว
มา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 
ไม่รู้
มาหลังทนายอ่ะมาหลังทนาย
เก็บไหมเก็บกลับไหม นะนะแป๊บนึงนะขอขอภาพนิ่งก่อนนะ
ได้ได้
มานะ
ขออนุญาตนะครับ
เนี่ยข้างหลังทนาย ที่มา ถือป้ายถือป้ายไว้โชว์เลย ได้ได้ยังไม่
ยืนให้เต็มๆเลยเหรอครับพี่
ข้างหน้าเลย อ่ามามามา
ขึ้นขึ้นขึ้นไป
จ้า
อ่าพร้อมนะ
ป้ายไว้นะครับ
ไม่จะฝากผมด้วย
อะไรครับ
อันนี้ไปก่อนนะครับเอาให้เสร็จ
นะครับ
พร้อมนะ
เอ่อ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ เออวันนี้ก็มาพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องนะครับเอ่อก็เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาในกรณีที่เอ่อ ซึ่งมีข้อกล่าวหาเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ เนื่องจากว่าทางผมเองเนี่ย ใช้สิทธิ์ของประชาชนยื่นตรวจสอบ คุณทักษิณนะครับ ต่อศาลรัฐธรรมนูญ ในคราวเมื่อเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าศาลท่านก็ ไม่รับคำร้อง แล้วก็เป็นเหตุให้คุณทักษิณยื่นยื่น แจ้งยื่นกล่าวหาเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ คงจะรอเข้ารับทราบ แล้วก็เดี๋ยวทางพนักงานสอบสวนท่านก็จะได้บอกด้วยว่า ข้อกล่าวหานั้นเนี่ยมีรายละเอียดโดยคร่าวๆเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่เราจะได้เตรียมการในการ จัดเตรียมข้อเท็จจริง หรือว่าข้อกฎหมายแล้วก็สิ่งต่างๆ พยานหลักฐานต่างๆ เพื่อยื่นชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา ส่วนถ้าทางพนักงานสอบสวนท่านเห็นว่า เห็นควรสั่งฟ้องส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะต้องมี มีกรณีที่ผมจะต้องไปพบท่านอัยการอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นก็อาจจะเข้าสู่ชั้นศาลกันกันต่อไปก็เดี๋ยวคงต้องรอสักนิดนึงนะครับ ว่าข้อกล่าวหานั้นรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวคงจะได้ ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับ
แล้ววันนี้มีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่จะชี้แจงต่อพนักงานข้อกล่าวหาครับวันนี้
เบื้องต้นโดยโดยระบบเนี่ยเราต้องรับฟังข้อกล่าวหาจากพนักงานสอบสวนท่านก่อนท่านก็จะให้บันทึก แจ้งข้อกล่าวหา หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะทำคำชี้แจงเบื้องต้นมามาส่งท่านในภายหลัง ก็อาจจะเป็นขออนุญาตเป็นส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรในภายหลัง คงจะไม่เกินสิบห้าวันหลังจากนี้ครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ทางพนักงานสอบสวนได้เรียกให้มาเข้าพบตอนวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่ครับ ในวันดังกล่าวนี้เนื่องจากว่ายังติดภารกิจนะฮะทางคดี ที่ได้รับใช้ประชาชนอยู่ที่ นครราชสีมาที่ลำพูนแล้วก็มุกดาหารอยู่ด้วยนะครับ ก็เดินสาย อย่างเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งจะกลับมาจาก ขึ้นไปช่วยกิจ กิจการที่เมืองเหนือมาเพิ่งจะกลับมาเมื่อคืนนี้ช่วงห้าทุ่มเมื่อเช้านี้ก็ก็นัดตามนัดหมายก็ต้องมาพบท่านพนักงานสอบสวนก่อน
มองว่าการที่ทางด้านของทางคุณทักษิณมาฟ้องในครั้งนี้มันเป็นการฟ้องปิดปากแล้วก็ทางด้านของทางคุณธีรยุทธมีความกังวลใจอะไรบ้างไหมคะ
ความความกังวลใจคงคงไม่มีฮะเพราะว่าในในกรอบการทำงานเนี่ยเท่าที่ทุกท่านคงจะได้พอได้เห็นการทำงานของผมมาบ้างแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะยึดยึดโยงอยู่กับความจริงนะฮะ หลักฐานที่นำเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าข้อชี้แจงต่างๆที่ปรากฏอยู่ในคำร้องเนี่ยเป็นชุดเอกสารหรือว่าชุดคำพูดจาก นักวิชาการหรือว่าจาก การสื่อสารจากที่สื่อสารมวลชนท่านได้เผยแพร่ไว้มันเป็นความจริงที่อยู่ในสังคมนะครับทีนี้ส่วน ข้อกังวลเนี่ยผมคงจะไม่มี นะฮะ เพราะมันเลยจุดนั้นมาแล้ว ช่วงแรกที่กังวลก็คือว่าเอ๊ะเขาจะฟ้องอะไรจะฟ้องแบบไหนจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกังวลอยู่แค่นี้แต่ส่วนเรื่องการแก้ข้อกล่าวหาเนี่ยเราไม่ได้กังวลจุดนั้น ส่วนส่วนจะจะมี ท่านที่ มีความรู้หรือว่าท่านที่มี ท่านที่ได้ ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างแล้วว่าท่านยินดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยก็คงจะมีแน่ๆนะครับเพราะว่าได้ได้พูดคุยกับท่านท่านเหล่านั้นไว้บ้างแล้วนะฮะ ก็อาจจะเป็นพยานบุคคลที่จะมาช่วยพูด ให้ให้ให้กับผมในชั้นศาลเราได้พูดไปบ้างแล้วครับ
ไม่ได้มองว่าเป็นการฟ้องเพื่อที่ว่าจะปิดปากใช่ไหม
ก็ อันนี้คงจะต้องอยู่ที่ความเห็นของประชาชนนะฮะเพราะว่า ถึงเราจะทราบว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะกล่าวหานะฮะ แต่ว่า หลายๆท่านเท่าที่ผมฟังข่าวนะฮะท่านก็มองว่าการใช้สิทธิ์ลักษณะนี้มันเหมือน ส่งสัญญาณปิดกั้น การใช้สิทธิ์ของประชาชนด้วยส่วนหนึ่งผมก็ก็ ก็คิดว่าคงอาจจะมีแนวโน้มบ้างนะฮะเพียงแต่ว่าก็คงจะไม่ได้พูด ชี้ชัดไปถึงขั้นนั้นนะ
เราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปคะหลังจากที่ได้มาพบทางพนักงานสอบสวนแล้วจะมีการฟ้องคุณทักษิณกลับหรือเปล่าหรืออย่างไร
ก็เนื่องจากท่านไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาเราว่าฟ้องเท็จนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าที่กังวลก็คือว่าถ้า ถ้าท่านฟ้องมาว่าเราฟ้องเท็จเนี่ยอันนั้นอาจจะฟ้องกลับ นะฮะแต่นี้ว่าถ้าท่านเลือกใช้สิทธิ ในข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยเราก็แค่แก้นะฮะส่วนจะข้างหน้าจะเป็นยังไงนี่ก็เดี๋ยวต้องดู ดูบริบทต่างๆที่จะประกอบกันไปข้างหน้าอีกเท่านั้นเองครับ
แล้วตรงนี้คือทางด้านของทางคุณธีรยุทธนะคะอยากจะฝากบอกอะไรกับทางคุณทักษิณบ้าง
ผมไม่ครับเพราะว่าท่านท่านอยู่สูงนะท่านเป็นอดีตนายกท่านเป็นบุคคลสำคัญของประเทศนะฮะเราคงจะไม่ได้ ไม่ได้ก้าวล่วงขึ้นไปฝากอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่า ก็คงจะเป็น สำหรับผมในคราวนี้หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ให้ประชาชนท่านได้รับทราบรับฟังแล้วก็ได้ได้ติดตามดูบริบทการทำงานของเราเท่านั้นเองครับ เพราะเราก็ยืนอยู่บนความเป็นห่วง ในบ้านเมือง มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งเท่านั้นเองครับ ก็รอดูว่าความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ความเป็นห่วงบ้านเมืองที่ยืนอยู่เนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันคุ้มภัยให้เราได้หรือไม่ครับก็คงต้องอยู่ที่บารมีศาลท่านหรือว่าทางท่านอัยการท่านจะเมตตาหรือไม่เท่านั้นเอง
แล้ว
สำหรับในเรื่องของคุณทักษิณยอมรับเลยค่ะว่ามีหลาย ๆ กลุ่มค่อนข้างที่จะออกเคลื่อนไหวเกี่ยวกับในเรื่องของเรื่องเลขเลขเลขทะเบียนการรักษาของคุณทักษิณนี้แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าทางด้านของทางหน่วยงานรัฐไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มระดับในการชุมนุมด้วย อันนี้ในอนาคตทางคุณธีระจะไปร่วมตรงนั้นด้วยไหมคะ
เอ่อตอนนี้ส่งกำลังใจร่วมอยู่ทุกวันนะฮะนะครับแล้วก็รับทราบข่าวสารจากทุกๆท่านอยู่นะฮะแล้วก็ เนื่องจากว่าได้ยินว่าหลายๆท่านก็ทวงถามเรื่องเวชระเบียนเนี่ยนะฮะ ก็ถ้าถ้าเวชระเบียนช่วงนี้มีไปปรากฏขึ้นที่ปปชมันก็จะง่ายในการที่ผมจะเรียก โดยจะขอ อำนาจศาลท่านโปรดเมตตาเรียกมานะครับ ซึ่งจาก ประสบการณ์ที่เคยได้ทำคดีอาญาทุจริตไว้บ้างแล้วเนี่ย ในคราวนั้นเนี่ย ทางปปชจะส่งสำนวนการสอบสวนซึ่งเป็นความลับทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบลังนะฮะส่งมาถึงศาลอาญาทุจริตเราก็จะได้ตรวจสอบจากตรงนั้นนะว่าในนั้นมีอะไรมีใครไปให้การแล้วบ้าง กรณีที่ทาง ทางคณะกรรมการสิทธิ์ท่านได้เรียกพยานบุคคลหรือพยานเอกสารไว้บ้างแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างอันนั้นก็จะชัดเจนขึ้น ธีรยุทธจะมีโอกาสได้เห็นนะฮะและธีรยุทธก็อาจจะมีโอกาสได้มาบอก ทำนองนี้นะครับ
แล้วเหมือนที่มีคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยออกมาตอบโต้กลับว่าเดี๋ยวทางพรรคเพื่อไทยจะมีการฟ้องกลับบ้างเนี่ยอันนี้ได้เตรียมตัวไว้หรือเปล่าเพราะว่าคุณทักษิณเขาก็เหมือนอยู่ในโซนของเขา
ก็เขาก็เป็นเขาก็เป็นสิทธิ์เขานะฮะเป็นสิทธิ์เขาเราก็ไม่อาจห้ามเขาได้นะฮะก็ไม่อาจห้ามก็เป็นการใช้สิทธิ์กันนะ เราก็เพียงแต่เตรียมตัวชี้แจงเตรียมตัวต่อสู้เท่านั้นเองครับ
ยืนยันว่าไม่มีการฟ้องกลับใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
อ๋อยังฮะเพราะเราไม่คือ ยังยืนยันว่าเราตั้งอยู่บนฐานความซื่อสัตย์สุจริตที่จะตรวจสอบนะฮะเป็นการใช้สิทธิ์ และในมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเองก็ได้ มีคำอธิบายไว้ในคำวินิจฉัยหนึ่งว่า มาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นมาตราที่ ให้สิทธิ์กับประชาชนในการร้องขอให้ศาลหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบ งั้นเมื่อมันอยู่ตรงคำว่าการตรวจสอบมันก็ยังไม่ได้หมายความว่าใครจะผิดใครจะถูกเพราะยังอยู่บน หลักการแห่งการตรวจสอบเท่านั้นเองนะฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่ามีพี่น้องประชาชนมาให้กำลังใจเยอะขนาด
ก็เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่าคำกำลังใจเนี่ยมันสำคัญก็ตรงวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสละเวลามาให้กำลังใจนะหรือว่าหลายๆท่านที่ให้กำลังใจอยู่ที่บ้านผมก็ได้เห็นจากคอมเมนต์เวลาท่าน ลงคอมเมนต์มาในท้ายข่าวทั้งหลายเนี่ยก็มีโอกาสได้อ่านบ้างเนี่ยก็ขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่ได้กรุณาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจธีรยุทธอยู่นะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
และหลังจากนี้จะมีการยื่นเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเพราะเหมือนศาลรัฐธรรมนูญก็ปัดตกไปแล้วแล้วจะไปยื่นองค์กรอื่นอีกหรือเปล่าในเรื่อง
อ๋อนี่ตอนนี้ยังไม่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 ได้คิดบริบทนี้อยู่นะครับไม่ยังไม่ได้คิดตรงนี้อยู่
เรื่องเนี้ย โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะ เรา
มาออกก่อนมาออกก่อนแล้วพวกเรากลางก่อน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนครับเอาชูป้ายหมดเลยนะครับเดี๋ยวพวกผมได้ถ่ายทีเดียว อย่าเพิ่งเข้าครับอย่าเพิ่ง โอเคยัง โอเคยังเอาออกออกไปแล้วด้านนู้นเลยว่า เอาเลยนะเอาเลยนะ
สู้สู้ สู้สู้
ได้ค่ะ
ขอบขอบคุณสื่อทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่ตรงบริเวณหน้าสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ค่ะทางด้านของทางคุณธีรยุทธนะคะก็บอกว่าก็ไม่ได้มีความกังวลใจใดๆนะคะที่ทางด้านของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มาเรียกเรียกให้คุณธีรยุทธนั้นมาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ไม่ได้กังวลใจใดๆที่ทางด้านของทางคุณทักษิณนั้นได้มีการ ฟ้องร้องตนเองนะคะบอกว่าตัวของเขานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องโดยยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการไปฟ้องร้องคุณทักษิณชินวัตรกลับอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ส่วนเหตุผลที่บอกว่าไม่ได้มาในวันที่สิบมกราคมที่ทางพนักงานสอบสวนนั้นได้มีการเรียกนั้นบอกว่า ตัวของคุณธีรยุทธนั้นตอนนั้นเนี่ยคือติดภารกิจนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนที่หลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทางกลุ่มคปท.ทางด้านสปสสทางด้านสปปสนะคะที่ได้มีการไปเรียกร้องในเรื่องของเวชระเบียนในการรักษาตัวของทางด้านของทางนายทักษิณชินวัตรอันนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าตัวของคุณธีรยุทธเนี่ยจะไม่ได้เดินทางไป ด้วยนะแต่ว่าก็ได้มีการส่งกำลังใจนะไปให้กับทางกลุ่มดังกล่าวนะแล้วก็บอกว่าส่วนในเรื่องของ คุณทักษิณเนี่ยตนมองว่าถ้าเกิดสมมุติว่า มันมีเรื่องที่เรียกได้ว่า ถ้าเกิดสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ก็ให้พิสูจน์ออกมานะคะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวออยนะคะจะขอและอันนี้นะคะก็เป็นการให้สัมภาษณ์กับทางด้านของทางคุณธีรยุทธ์นะคะโดยบอกว่าสำหรับในเรื่องของทางกำลังใจต่างๆที่ส่งมาเนี่ยเมื่อกี้นี้เนี่ยสังเกตได้ว่ามีข้อความจากทางด้านของทางพี่น้องประชาชนนะคะเรียกได้ว่ามีการส่งข้อความนะคะมาให้กับทางด้านของทางคุณธีรยุทธ์นะคะจำนวนมากเลยเป็นเหมือนกับเป็นป้ายการให้กำลังใจซึ่งตรงนี้เนี่ยทางคุณธีรยุทธ์ก็บอกว่าก็ขอขอบคุณที่ได้ที่ได้รับกำลังใจมากมายขนาดนี้แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยทางด้านของทางคุณธีรยุทธ์เนี่ยก็คือจะเดินหน้าตามกระบวนการต่อไปนะคุณผู้ชมและอันนี้นะคะก็ถือได้ว่า เป็นการให้สัมภาษณ์ของทางคุณธีรยุทธ์นะคะ ทั้งหมดในวันนี้
ไปสภาแล้วมันคือไปเก็บข่าวที่สภา เดี๋ยวส่งให้ ตั้งแต่ไปสคบใช่ไหมไอไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่า
แล้วก็มีแตงโมที่ที่ไหนที่ไหนไปไปตอน ที่อัจฉริยะ
ใช่หมายหมายมันตรงกันหมดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวออยนะคะจะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวจะรายงานให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
หน้ามึงอะมึงตูดิ